สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์เนาะตอนเย็นๆนะคะ วันนี้พอดีที่โรงเรียนเรามีงานเกษียณนะคะ ของคุณครูเนาะนะคะ แล้วก็แต่พอดีวันนี้มันมีออเดอร์มาแบบเร่งด่วนนะคะ โทรมาประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ แล้วก็ ก็ตกลงกันเรียบร้อย แล้วก็เขาก็โอนตังเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จริงๆ คิดว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีออเดอร์แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็จะมาให้ดูว่าเขาสั่งอะไรบ้างนะคะ ก็ปกติเราก็จะแพ็คของวันศุกร์ตอนเย็นนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้เราติดธุระนะคะ ก็ขอเป็นแพ็คของพรุ่งนี้แล้วก็ส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งวันเสาร์นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ อ่าทั้งหมดนี้นะคะ มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกระถางนะคะ เจ็ดกระถางก็จะมีไก่นะคะ ไก่ไก่ตัวงามนะคะ ขนาดกระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ฮองเฮานะคะฮองเฮานี่สวยมากเลยนะคะ ขนาดกระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งต้นอ่าขนาดหกนิ้วนี่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าร่อนทองตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้สองร้อยห้าสิบบาทจะเป็นขนาดกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ลูกเยอะร่อนทองนี่สวยมากเลยนะคะ จริงๆว่าจะเก็บเป็นต้นแม่นะคะ แต่พอลูกค้าทักมาแล้วก็ขายนะคะ แล้วก็เราก็มีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเลี้ยงต่ออีกนะ ตัวเทินที่เล็กๆนะคะ แล้วก็กระถางที่สี่นะคะจะเป็นกวนอิมนะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนี่ตัวนี้สวยมากเลยแหละนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่เขาจะตกลงจะซื้อแหละแต่เขาเขาไม่เขาก็ไม่เอานะคะ ก็หลุดจองนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีคนรับไปแล้วนะคะ กระถางที่ห้าเป็นเลมอนลายนะคะ เลมอนลายนี่ก็ต้องสูงนะคะ แล้วก็กระถางกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ไปแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ง้าวกวนอูนะคะของเรานะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไก่ไก่ราชาวดีก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ แต่ว่าอ่าตรงนี้ไปนะคะ เหมาเหมาสี่ห้าหกเจ็ดกระถางเนี่ยนะคะ อยู่ที่สองพันบาทค่ะ ก็ขอบคุณคนที่สั่งนะคะ แล้วก็เรารับได้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณออเดอร์แบบร้อนๆแบบปังๆ ขอบคุณค่ะ